สวัสดีครับ เนื้อหาใน EP นี้ว่าด้วยเรื่อง ห้า วิธีเพิ่มพลังความมั่นใจในตัวเองอย่างได้ผลครับ เราทุกคนต่อสู้กับความมั่นใจในตัวเอง แม้แต่คนที่ดูเหมือนมั่นใจที่สุด ก็ต้องปลุกพลังตัวเอง เพื่อรักษาความมั่นใจไว้ให้สูงอยู่ตลอดเวลา การสร้างความมั่นใจในตัวเอง และความสามารถในการแสดงความมั่นใจออกไปให้คนภายนอกรับรู้นั้น เริ่มจากความรู้สึกที่มั่นคงในตัวเอง ซึ่งเป็นหัวใจของการเห็นคุณค่าในตัวเอง คนส่วนใหญ่มักจะชื่นชมคนที่มั่นใจในตัวเอง และคนที่สามารถสร้างความมั่นใจให้คนรอบข้างได้ด้วย พวกเขาสามารถเผชิญกับความกลัวได้โดยตรง และก็มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่กล้าเสี่ยง พวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองจะเผชิญกับความท้าทายแบบไหน และก็จะมีปัญหาอะไรเข้ามา แต่ก็มั่นใจว่าสามารถก้าวผ่านมันไปได้ คนที่มั่นใจในตัวเองจะมองชีวิตของพวกเขาในแง่ดี แม้ว่าจะมีสิ่งต่างๆผิดพลาดบ้างในบางครั้ง พวกเขาก็ยังมีแนวโน้มที่จะพอใจกับตัวเองมากขึ้น และมีความเคารพในตนเองในทางที่ดี พวกเขาไม่ดูถูกและก็ไม่ซ้ำเติมตัวเอง หากคุณมีความมั่นใจในตัวเองต่ำก็ไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ไม่ใช่โทษจำคุกตลอดชีวิตที่คุณจะต้องติดอยู่กับความรู้สึกนั้นตลอดไป มันเป็นสิ่งที่แก้ไขได้นะครับ ความมั่นใจในตัวเองก็เช่นเดียวกับ skill อื่นๆ คือเราสามารถจะเรียนรู้และก็ฝึกฝนให้เชี่ยวชาญได้ เมื่อคุณเชี่ยวชาญแล้ว ทุกสิ่งในชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมากนะครับ ความมั่นใจในตัวเองเกิดจากคำถามข้อหนึ่งที่ถามว่า ถ้าคุณไม่เชื่อในตัวคุณเอง แล้วคุณจะคาดหวังให้คนอื่นเชื่อในตัวคุณได้อย่างไร หากคุณกำลังต่อสู้กับความรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองต่ำ ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คนจำนวนมากในโลกนี้นะครับ ก็มีปัญหาความไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกับคุณนั่นแหละครับ หากสถานการณ์ที่ยากลำบาก ปัญหาที่คุณพบ ความล้มเหลวที่คุณเคยทำ หรือว่ามีคนเคยทำร้ายความรู้สึกของคุณ และได้ทำลายความมั่นใจในตัวเองของคุณลงไป แล้วคุณอยากจะสร้างหรือว่าทำมันให้กลับมา ต่อไปนี้ก็คือ ห้า วิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มความมั่นใจในตนเอง แล้วก็ช่วยให้คุณอ่อนแอต่อความทุกข์ยากของชีวิตในอนาคตของคุณน้อยลงนะครับ ข้อหนึ่ง ฝึกรักตัวเองทุกวัน เทคนิคการสร้างความภูมิใจในตนเอง และความมั่นใจในตนเอง ข้อนี้ง่ายมาก ใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็สำเร็จ วิธีการนี้ขึ้นอยู่กับหลักจิตวิทยาที่รู้จักกันดีสองอย่าง อย่างแรกเรียกว่าทฤษฎีการตอบสนองทางใบหน้า หลักการของทฤษฎีนี้ก็คือ ถ้าใบหน้าของคุณเป็นอย่างไร อารมณ์ของคุณก็เป็นอย่างนั้น หลักการนี้หมายความว่าถ้าคุณบังคับตัวเองให้ยิ้ม การกระทำทางกายก็จะไปมีอิทธิพลต่ออารมณ์ในที่สุด พูดง่ายๆเพียงแค่ยิ้มไม่ว่าอยากจะยิ้มจริงๆ หรือว่าพยายามทำหน้าให้ยิ้ม คุณก็จะเริ่มสัมผัสกับอารมณ์เชิงบวกที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวใบหน้าที่เรียบง่ายนะครับ สำหรับหลักจิตวิทยาอย่างที่สองมีเอกสารการวิจัยมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้คือเรื่องผลกระทบของการยืนยันคำพูดเชิงบวกต่อจิตใต้สำนึกของเราเอง มีการศึกษามากมายที่แสดงให้เห็นว่าคำพูดเชิงบวกมีพลังส่งผลดีต่ออารมณ์คุณอย่างไร ไบรอัน เทรซี่ กูรูด้านการพัฒนาตัวเองที่รู้จักกันดีทั่วโลกแล้วก็เป็นนักพูดในที่สาธารณะที่มีชื่อเสียง ได้พูดอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของการที่เรายืนอยู่หน้ากระจกสบตาตัวเองแล้วก็พูดซ้ำๆว่า ฉันชอบตัวเองฉันชอบตัวเองฉันชอบตัวเองแม้ว่าคำยืนยันนี้อาจจะฟังดูน่าขำและก็งี่เง่าในความคิดของคนบางคนนะครับแต่ว่าถ้าคุณสามารถพูดออกมาได้มากกว่าห้าครั้งติดต่อกันก่อนที่คุณจะเริ่มยิ้มหรือว่าหัวเราะด้วยความขบขันมันก็จะโอเคเลยครับใช่แล้วนี่คือวิธีฝึกที่ง่ายและรวดเร็วแต่รับประกันได้ว่าคุณกำลังทำสิ่งมหัศจรรย์เพื่อความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณครับ ข้อสองตรวจสอบภาษากายของคุณ วิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งในการสร้างความมั่นใจก็คือการแสดงออกด้วยภาษากายที่ดูมั่นใจ มีการศึกษามากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้และการศึกษาทั้งหมดได้พิสูจน์แล้วว่าเพียงแค่ใช้ภาษากายที่แสดงความมั่นใจคุณก็สามารถเพิ่มความมั่นใจในตนเองได้ทันที หากต้องการใช้ภาษากายที่มั่นใจให้คุณลองเริ่มแบบนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยการยืนตัวตรง ลองนึกภาพว่าคุณมีเชือกที่โยงจากฐานของกระดูกสันหลังไปจนถึงกลางกระหม่อม แล้วก็นึกถึงภาพของเส้นเชือกที่ดึงคุณผ่านหัวของคุณคุณก็จะทำตัวตรงไปตามเชือกที่ดึงขึ้นไปนะครับตัวของคุณก็จะตรงขึ้นมา แล้วก็จากนั้นรักษาระดับหน้าอกของคุณให้ไหล่ของคุณ ผายไปข้างหลังเล็กน้อยเป็นการเปิดร่างกายของคุณออกมาจากนั้นก็หายใจลึกๆแล้วก็ยิ้มออกมา การยืนตัวตรงและยืนอย่างมั่นคงโดยยังคงมีความรู้สึกสบายและผ่อนคลายเป็นกุญแจสำคัญในการปรากฏตัวและก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายกันที่คุณสามารถทำได้เพื่อสร้างความมั่นใจในตัวเองได้ทันทีก็คือการใช้ท่าแสดงพลังในการทำเทคนิคนี้คุณเพียงแค่ต้องยืนขึ้นเหมือนคุณเพิ่งได้รับเหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกยืนตัวตรงจากนั้นก็ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเป็นรูปตัว วี ชูขึ้นตรงๆเหนือศีรษะยืนแยกเท้าออกจากกันเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ยิ้มกว้างบนใบหน้า ทำท่าทางแบบนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งนาที ในขณะที่คุณหายใจลึกๆเข้าไปในท้องของคุณ ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าก็ให้จินตนาการว่าร่างกายของคุณกำลังขยายใหญ่ขึ้นจนกินพื้นที่ทั่วทั้งห้องการทำแบบนี้ในทางจิตวิทยาศึกษาพบว่ามีแนวโน้มสูงว่าจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและก็มีพลังมากขึ้นนะครับ ข้อสามฝึกสมองของคุณ ความมั่นใจในตนเองต่ำมักจะเป็นผลโดยตรงจากการคิดลบ ในฐานะมนุษย์เรามักจะให้ความสำคัญกับคุณลักษณะที่เราไม่มีแล้วก็คอยตอกย้ำตัวเองอยู่เสมอว่าเราขาดสิ่งใด วิธีที่ดีที่จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นก็คือการเลิกคิดแบบนี้ ทุกๆวันให้คุณให้ความสำคัญกับคุณลักษณะเชิงบวกของคุณเตือนตัวเองเป็นประจำทุกวันถึงสิ่งที่คุณกำลังทำ เพื่อประโยชน์ของชีวิตของตัวคุณเอง ความคิดเห็นที่รุนแรงที่สุดส่วนหนึ่งที่เราได้ยินเกี่ยวกับตัวเรา มันมักจะมาจากการวิจารณ์จากภายในตัวของเราเอง หากว่าการวิจารณ์จากภายในของตัวเรากลายเป็นเรื่องเชิงลบ ตำหนิตัวเอง ซ้ำเติมตัวเอง มันก็อาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกนับถือตนเอง และก็มีความมั่นใจในตัวเองต่ำลง มีวิธีต่างๆที่ใช้แก้ไขความคิดแบบนี้ อย่างเช่น การบำบัดพฤติกรรมทางความคิด สามารถช่วยให้คุณฝึกสมองเพื่อตั้งคำถามกับคำวิจารณ์ภายในของคุณได้ คุณสามารถฝึกคิดที่จะพูดแต่ด้านบวกกับตัวเองได้ทุกครั้ง มองหาโอกาสที่จะแสดงความยินดี ชมเชย และก็ให้รางวัลตัวเองอยู่เสมอ และหยุดการพูดถึงตัวเองในแง่ลบที่จะทำลายความมั่นใจของคุณในที่สุด ข้อสี่ จำความสำเร็จที่ผ่านมา เมื่อคุณกำลังต่อสู้กับความนับถือตนเองต่ำและขาดความมั่นใจ คุณควรนึกถึงเหตุการณ์หรือความสำเร็จในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและก็ความภาคภูมิใจอย่างมาก คุณสามารถทำได้ง่ายๆอย่างเช่น ลองค้นหาจดหมาย หรือค้นหาอีเมลจากเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้าเก่าที่เคยชื่นชมคุณที่คุณทำงานได้ดี หรือคำแสดงความยินดีจากเพื่อนร่วมงาน สมาชิกในครอบครัว หรือบุคคลอื่นๆ ที่เคยยกย่องความสำเร็จของคุณ คุณสามารถนึกถึงรางวัล เหรียญ ริบบิ้นต่างๆ หรือโล่ที่คุณเคยได้รับในอดีตจากความสามารถของตัวเอง หรือแม้กระทั่งการได้คะแนนสูงในการสอบหรือทำโครงการอะไรก็ตาม ประเด็นคือการมุ่งเน้นไปยังสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และความพึงพอใจส่วนตัวเป็นอย่างมาก เพื่อช่วยให้คุณจำได้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรในช่วงเวลาที่ดีแบบนั้น ให้ค้นหาสิ่งของหรือเครื่องเตือนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือความสำเร็จในอดีตที่คุณหาได้ คุณอาจจะลองรื้อในลิ้นชักเก่าๆ หรือค้นในกล่องเก็บของเก่า สอบถามคุณแม่หรือภรรยาของคุณว่ายังมีของชิ้นไหนบ้างที่ยังเก็บไว้ เก็บไว้ตรงไหน ถ้าหาเจอก็ให้ถือมันไว้ ใช้เวลามองดู สัมผัส และปล่อยให้ตัวเองระลึกถึงประสบการณ์แห่งช่วงเวลาแห่งความสุขและอารมณ์นั้นในชีวิตของคุณ ความสำเร็จที่ผ่านมาของคุณเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณค่าในตนเองอย่างแท้จริง ด้วยการจดจำและทำสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ คุณสามารถเพิ่มความมั่นใจในตนเองได้เป็นอย่างดีครับ ข้อห้า ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เป็นบวก น่าเสียดายที่ไม่มีใครรอดพ้นจากการเผชิญหน้ากับคนที่สร้างอารมณ์ด้านลบ คอยทำลายความมั่นใจและความนับถือตัวเองได้นะครับ มีคนที่คอยทำลายความมั่นใจเราอยู่มากมายในชีวิตประจำวันรอบตัวเรานะครับ เพื่อรักษาความมั่นใจและความนับถือตนเองของคุณไม่ให้หายไปจากการถูกคนรอบข้าง คอยบังคับใส่ความคิดลบๆ คุณจะต้องล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวก คุณจะต้องตรวจสอบความสัมพันธ์กับคนที่คุณมีในชีวิต แล้วก็หาวิธีกำจัดหรือตัดสัมพันธ์กับคนเหล่านั้น หากว่าพวกเขาทำให้คุณมองชีวิตในแง่ลบ คุณต้องอยู่แบบถูกรายล้อมด้วยผู้คนที่สนับสนุนคุณเท่านั้น จะช่วยให้คุณได้รับพลังงานด้านบวกที่จำเป็นต่อการรักษาความมั่นใจของคุณ เรื่องการอยู่กับคนคิดบวกนี้ควรเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่สุดของชีวิตคุณ เพื่อล้อมรอบตัวคุณด้วยผู้คนที่ให้ความรัก ความอบอุ่น และความเอาใจใส่ที่คุณสมควรจะได้รับ เมื่อคุณห้อมล้อมตัวเองด้วยคนคิดบวกที่เสริมสร้างความมั่นใจภายในของคุณ รักษาอารมณ์เชิงบวกของคุณ และให้การสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขแก่คุณ คุณก็จะสามารถเริ่มสร้างป้อมปราการที่ทำลายไม่ได้ เพื่อต่อต้านการโจมตีความมั่นใจในตนเองของคุณในอนาคตนะครับ การมีความสัมพันธ์ในเชิงบวกในชีวิตของคุณเป็นสิ่งที่ล้ำค่า พวกเขาจะช่วยฟื้นฟูความมั่นใจของคุณ เมื่อคุณสะดุดล้มหรือมีปัญหาในชีวิตนะครับ สำหรับคนที่อารมณ์เสียอยู่ตลอด ชอบบ่น ชอบตัดพ้อต่อว่า ชอบมองหาแต่จุดเสีย ชอบแสดงออกถึงความท้อแท้เป็นต้นนะครับ ให้คุณจำกัดการติดต่อ อนุญาตให้ติดต่อได้เฉพาะในโลกเทคโนโลยี ผ่านอีเมล ผ่านการฝากข้อความเสียง หรือผ่านข้อความที่ผ่านการพิมพ์เท่านั้นนะครับ การทำเช่นนี้จะจำกัดพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาทำลายความมั่นใจในตนเองของคุณด้วยการมองโลกในแง่ลบนะครับ คนที่คุณคบหาด้วยเป็นประจำ เป็นส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นใจในตนเอง ล้อมรอบตัวคุณด้วยผู้คนที่คิดในเชิงบวก และสนับสนุนต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ และเฝ้าดูเมื่อคุณได้รับความมั่นใจเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทาย และก็มีหลายครั้งที่คุณพบว่ามันยากที่จะรักษาความมั่นใจในตัวเองไว้ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ให้ลองใช้เวลานั่งลง และก็เขียนรายการสิ่งต่างๆในชีวิตที่คุณรู้สึกขอบคุณ และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทำสำเร็จ ให้ติดมันไว้ที่ประตูตู้เย็นหรือที่ที่มองเห็นได้ง่าย แล้วก็ดูมันทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าความมั่นใจในตัวเองเริ่มลดน้อยลง หรือคุณเริ่มคิดว่าคุณเริ่มไม่เชื่อในตัวเองนะครับ หากคุณรู้สึกว่าตัวเองมีความภาคภูมิใจต่ำ วิธีที่มีประสิทธิภาพทั้ง ห้า ข้อนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวตนของคุณและเป้าหมายที่คุณกำลังทำ อย่าปล่อยให้การขาดความมั่นใจ ขัดขวางไม่ให้คุณบรรลุเป้าหมาย ในการที่คุณจะกลายเป็นคนที่คุณใฝ่ฝันอยากจะเป็นนะครับ ลองฝึกดูด้วยเทคนิค ห้า ข้อนี้ด้วยความพยายามและใช้เวลาเพียงเล็กน้อย คุณก็สามารถสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง และก็ความมั่นใจ รวมทั้งเริ่มต้นชีวิตที่มีความสุข และก็มีสุขภาพดีขึ้นได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะนำเนื้อหาที่มีประโยชน์แบบนี้มาฝากกันอีกในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ และก็สวัสดีครับ